สวัสดีครับพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสาม นะครับ สำหรับตลาดวันนี้นะครับก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็เกิด circuit มาขึ้นมานะครับโดยก็ ดัชนีนะครับก็ มาถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็สัญญาณทางเทคนิคของวันนี้ขอเป็นราย weekly นะครับเนื่องจากลงมาเยอะมากจนหาแนวรับของหกสิบนาทีและ daily ไม่ค่อยเจอครับดูราย weekly นะครับลงมาที่แนวรับแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับเป็นจังหวะของพัฒฐานของการขึ้นที่ผ่านมานะครับ ตรงวงกลมสีแดงนะครับโดยเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าและสองร้อยก็ใกล้เกิด dead cross นะครับกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์ของวันนี้ก็คือสะสมอาจจะสะสมหุ้นบางส่วนได้นะครับแถวแนวรับของหุ้นนั้นนะครับเพื่อรอการเก็งกำไรในสัปดาห์หน้านะครับจากการที่ดัชนีมีภาวะห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ สิบ มากเกินไปนะครับแล้วก็ เกิด dead cross ใน weekly นะครับซึ่งการเกิด dead cross นี้จะมีการเด้งขึ้นประมาณหนึ่งประมาณสามวันเนี่ยมันจะมีการเด้งขึ้นระยะสั้นๆนะครับ โดยหุ้นที่แนะนำในการรอซื้อมองเป็นหุ้นที่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังอยู่ในแดงขาขึ้นของราย weekly นะครับ ตัวแรกเป็นตัวของ เค ซี อี นะครับ เค ซี อี เราจะว่าการ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในแดงขาขึ้นนะครับราย weekly นะครับ โดยเราจะว่าการซื้อแถวแนวรับในกรอบ sideway นะครับเพื่อรอการเร่งขึ้นระยะสั้นแนวรับ สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทแต่ขาดทุนไปก่อนนะครับ สำหรับ เค ซี อี นะครับแนวต้านก็ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ก็ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ครับตัวที่สองเป็นตัว ฮาน่า ครับ ฮาน่า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในแดงขาขึ้น weekly เหมือนกันนะครับโดยราคาอยู่ในกรอบ sideway รอบประมาณหกเดือนนะครับ รอจังหวะการซื้อแถวแนวรับในกรอบ sideway นะครับเพื่อรอการเร่งขึ้นระยะสั้นนะครับหลุดแนวรับแถว ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ บาทตัดขาดทุนไปก่อนนะครับ สำหรับ ฮาน่า นะครับ แนวต้านก็ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ครับตัวที่สองเป็นตัวของ ที คิว เอ็ม นะครับ ราคาอยู่ในกรอบ sideway รอบประมาณสามเดือนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของ weekly อยู่แรงขาขึ้นนะครับเก็งกำไรจากหุ้นยังยังยืนเหนือแนวรับแถว ยี่สิบห้า สามจุดสองห้า บาทนะครับโดยแนวรับตัดขาดทุนไปก่อนนะครับแล้วก็พิจารณาเมื่อกลับมายืนเหนือแนวดังกล่าวได้ภายในวันอีกครั้งนะครับสำหรับ ที คิว เอ็ม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอโทษทีนะครับ ที คิว เอ็ม แนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอให้ลงทุนทุกท่าน โชคดีในการลงทุนนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับ ขอบคุณที่ฟังครับผมสวัสดีครับ